สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ วันนี้ผ้าคลุมไหล่ สีแดงของแม่ออนนะคะ เราจะเอาไว้คลุมกับชุดเดรสนะคะ กับชุดเดรสของลายหอมนวลของแม่ออนนะคะ ทีนี้ ความยาวของผ้านะคะ ความยาวของผ้า ก็สุดแท้แต่เพื่อนๆจะชอบยาวชอบสั้นนะคะ คลิปนี้แม่ออนจะพา มาทำดอกผักแว่นกันนะคะ ดอกผักแว่นกัน ยอยนะคะ เป็นยอยหรือว่าเป็นริมนะคะ เป็นดอกผักแว่นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาเริ่มทำนะคะ เริ่มต้น ในริมนะคะ ในริม แม่ออนจะใส่ริม หน้าแล้วก็ ริมด้านหน้า2ริม แล้วก็ริมด้านล่างนะคะ ตรง ลำคอแม่ออนจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่นะคะ ขึ้นโซ่ เริ่มต้นขึ้นโซ่ไปที่13โซ่นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมา X เอาโซ่ที่4นะคะ กลับมา X เอาโซ่ที่4นะคะ เลื่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ X ที่ โซ่ไปที่เดียวนะคะเพื่อนๆ รู้สึกจะทำยากนิดนึง 1 2 3 4 10 11 12 13นะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่3พลิกงานนะคะ จับตรงนี้ปิ้นกลับมา แล้วเรามาลงตรงห่วงนี้ 1 2 พันหลักครั้งเดียวนะคะ 3 เสร็จแล้วให้โซ่3 X ลงในห่วงนะคะ <coughs> ขยับมานิดนึง เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่3พันหลัก1หลักลงไปอีก3หลักนะคะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับโซ่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่3 X ลงห่วงนะคะ ขยับงานนิดนึง แล้วก็ขึ้นโซ่ไป3ลงหลักอีก3หลักนะคะ 1 2 เดี๋ยวนะคะแม่ออนตั้งหลักก่อน 3หลักนะคะแล้วก็โซ่3 X ลงในห่วงนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8แล้วเราก็ เว้น1ช่องมา X ลงช่องนี้นะคะเอาพอประมาณนะคะเพื่อนๆพอประมาณ นี่นะคะดอกผักแว่นแม่ออนนะคะสวยๆประมาณนี้เลยนะคะทีนี้เราก็ขึ้นโซ่ไปอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะ แล้วเราก็มา X เอาหลัก ห่วงที่ โซ่ที่4นี้นะคะ เลื่อนผ่านเลยก็ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ได้เอาที่ตามสบาย เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่3ก่อน ค่อยจับพลิกงานนะคะพลิกกลับมาฝั่งนี้ แล้วเราค่อยมาลง หลักในห่วงนะคะ1 2 3ตรงนี้จะเรียกว่าดอกผักแว่นนะคะ แล้วโซ่3 X ลงในห่วงนะคะเราจะทำอยู่ที่3กลีบ ขึ้นโซ่3ลงไปอีก3หลัก นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่3 X ลงนะคะ ในห่วง แล้วก็ให้ขึ้นโซ่ไปที่3ลงหลักอีก3หลัก เราก็จะได้ดอกผักแว่นสวยๆนะคะ ใส่ตรงริมผ้าสบายเรานะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่3 X ลง ในห่วงเหมือนเดิมนะคะ ขยับให้แน่นนิดนึงเสร็จแล้วให้เราโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วเราก็ข้ามมา ตรงนี้ไม่ลงช่องนี้นะคะเราก็มาลงช่องนี้ ให้มันสับหว่างกันพอประมาณนะคะเพื่อนๆงานเราถึงจะสวยนะคะเห็นไหมเอ่ย นั่นแม่อ่อนก็ได้ย้อยตะน่องแตงแนงขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่13 8 9 10 11 12 13นะคะ13 14ได้หมดนะคะแล้วแต่มันความถนัดของเพื่อนๆนะคะ มาเลื่อนมา เห็นไหมคะเราทำห่วงแล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่3โซ่ แล้วเราค่อยพลิกห่วงนะคะพลิกห่วง พลิกห่วงแล้วเราก็ลงหลัก นี่ค่ะง่ายๆเลย เราเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่า ต่อยอดได้นะคะเพื่อนๆกับงานชิ้นอื่นได้เลยนะคะ เอ็กลงไป ขยับเข้ามาชิดๆนิดนึง เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่3ผ่านหัวเข็มลงหลักไป1 2 3ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับโซ่นะคะไม่ต้องนับโซ่ก็ได้ ถ้านับรวมก็จะเป็น4หลัก นี่นะคะแล้วเอกลง ขึ้นโซ่ไป3ลงหลักอีก3หลักอย่างนี้ค่ะ แม่ออนทำรอบเลยนะคะ รอบจากหน้าอกฝั่งนี้ไปถึงหน้าอกฝั่งนั้นนะคะรอบมาตรงชาย ส่วนคอนี้แม่ออนจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกัน <laughs> โซ่ไปที่1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ค่ะ เรามาดูกันก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นดอกผักแว่นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้รีดถ้ารีดน้องก็จะทิ้งตัวลงมาอย่างนี้นะคะทิ้งตัวลงมา อย่างนี้นะคะนี่คือดอกผักแว่นจ้า